กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระวชิรสิกการหลวงพ่อเจ้าวาดวัดสระแก้วที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอ่างทองและกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิบูลพัฒนกิจหลวงพ่อเจ้าวาดวัดหัวกระบือ
เวทีพระเจ้าพระพุทธเจ้า ปางประสูติ ด้วยอานิสงส์แห่งบุญ ด้วยความ
ใช่ไหมยังไม่เห็นเลย
ได้รับอานิสงส์แห่งบุญนี้เปรียบเสมือน จักรวาลเป็นบุญเป็นบารมี ขอพลังแห่งบุญกุศลแห่งจักรวาล ขอองค์พระบิดาธาตุสี่ธาตุธาตุแปดได้ต่อข้าวน้ำกุศล
สวัสดีค่ะ
โก้นะเข่งตรงรางน้ำอ่ะลูกตรงนี้เดินตรงไปกันเอง
เอาใส่นี่ไหม ลังเอากลับใช่ไหมคุณฉลองลังต้องเอากลับป่ะ โอเค อ่ะ อันนี้จ้ะนี่
ยังไง อาหารชาติเลย มีผลไม้
เรียนรถนี้หวยออกเลย
ว่า
กล้วย
จำแม่น
เพราะไม่ถูกไงเลยต้องจำ
นอด
นะ มีวันนี้มีของทีมงานของอะไรที่เอาเอาของมา มีของโยมการของโยมฉลองโยมทองแล้วก็ของท่านดรจิต มันมีของใคร
ก็นี่ด้านหลังปู่เจ้า
ปู่เจ้านะ ปู่เจ้าสมุนไพร
สุขสวัสดิ์สิบสี่ครับ
สุขสวัสดิ์สิบสี่นะ
ครับ
โยมฉลองไม่เข้ามาทางนี้ด้วย เอางั้นนะ
เดี๋ยวท่านก็ไม่มาหรอกเสาร์หน้า
มาตลอดนะ
ไปดีไปแล้ว ไปดีมาขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ
คุณพระธรรมที่เรียนสมพระราชสมบูรณ์ที่ทีมงานของท่านดรเอกกิจนารายณ์รักษาและญาติทุกท่านได้รวบรวมปัจจัยมาร่วม
เอ็มเดี๋ยวบอกท่านตรงตรง
ใช้จ่ายในค่า
ด้วยนะ
ประกอบอาหารเลี้ยงเด็กกำพร้า
ถ่ายภาพรวมตอนที่มอบของที่มีมีของ
นี้ขอจงส่งผลให้ทุกท่าน จงประสบจากความสุขความเจริญปราศจาก
พ่อกับแม่ล้วน
โรคภัยขอทุกท่าน มีสุขภาพพลานามัยร่างกายแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บที่เบียดเบียนทุกท่านโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีตลอดปีและตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่าน
สาธุเจ้าค่ะซองหนาลอย
สาธุ
มีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับ
หอมมากเลยครับ นางงามยืนนางงามยืนนะ เรายืนแบบนางงาม
ได้กี่ครั้งอ่ะเนี่ย กล้องใหญ่ๆนั่นเลย
พอไอติมทันเนี่ยนะ
เขาไปตามที่ผมบอก
ไปเรียกมาบักหน้า
ไอติมพี่คะแกคะถ่ายตัดมาหน่อยค่ะ
ถ่ายไปแล้ว
แม่ตัดแล้ว
จบแล้วมา
ก่อน
บอกน้ำหอมหมดเลย
โอเค ได้แล้ว
ข้าวของโยมทองเนี่ยก่อน
เอาไอติมไอติมตักไปไหนแล้วไอติม
นี่ว่าทำไมเราไม่มีใครหอม
กินใช้ได้เลย
พระ ปฏิบัติมาแต่องค์สมเด็จพระกวาเห็นแก่สตุสัตว์เสกบานรู้ทันที่อานานาประจักษ์ทุกภัยโดยเสด็จพระพุทธใจปัญญาของสายสาและกำมลมนพื้นฐานทำความสืบทอดพอนิรันดรด้วยกายและวาจาใจเป็นเนื้อนำคุณอันไทยตั้งแต่โลกาและเกิดพิคุณคุณพ้นสมยาวรพุทธพลมีคุณอนุอเนชนะเลือตาข้าขอทองหุพัสดาโคทรงคุณานุทรงบรรพันด้วยเดชคุณาภิวาละอายละอายอุดมเดชที่อาศัยจงช่วยกระจัดมวยภัยอันตรายใดๆจงกัดและกัดสืบสม พระศาสดา ตาสนุอนุตตรสมาธินโค ที่บาลา ผู้พระชัยเพียงละเลิศหา แสงเสสาราอุทกนี กาลทีตลอดลา ลุงพลพระโอนพระยุหมา พระสมุนพระลอมา ขวานเสือไพบูลย์ อาณาทิชามาริชิกุ ชานา นมโนรา ด้วยเดชะสาจวจนะ และนามานิโอ
รักษา และคณะสุขสวัสดิ์สิบสี่นะครับวันนี้ก็มาเลี้ยงอาหารเป็นมื้อเย็นนะครับให้กับเด็กๆวัดสระแก้วนะครับวันนี้เป็นต้มมะนาวดองน่องไก่นะครับก็มีไอศครีมนะครับสำหรับไอศครีมก็ต้องขอกราบขอบคุณสำหรับทางคุณพ่อฉลองคุณแม่พันทองรุ่งเรืองโรจน์นะครับวันนี้มีไอศครีมมาเลี้ยงเด็กๆแล้วก็วันพรุ่งนี้ด้วยนะครับวันพรุ่งนี้จะเป็นไอศครีมแท่งนะครับท่าน ให้ความเมตตา สั่งไอศครีมแท่งมาเลี้ยงเด็กๆในมื้อเย็นในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกๆท่านนะครับเป็นอย่างสูงเลยนะครับตอนนี้ก็พร้อมก็สามารถที่จะมาตั้งแถวนะครับทักทายกันและเจ้าภาพแล้วก็เดินได้เลยนะครับ ครับสำหรับเมนูในมื้อเย็นวันนี้นะครับก็เป็นต้มฟักมะนาวดองนะครับน่องไก่นะครับก็แจกเด็กๆเลี้ยงทุกคนเลยแล้วก็มีแอปเปิ้ลนะครับแล้วก็มีขนมกรุบกรอบแจกเด็กๆด้วยนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณ นะครับสำหรับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิบูลพัฒนกิจนะครับคุณฉลองคุณพันทองริมเรืองโรจน์นะครับ ดรเอกกิจนารายรักษานะครับแล้วก็ศาลเจ้านำสัวตัวนะครับ ตัวเราเอี้ยนะครับ สุขสวัสดิ์สิบสี่นะครับต้องอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็มีเมตตามาเลี้ยงอาหารมื้อเย็นนะครับเด็กวัดสระแก้วนะครับต้องขอกราบขอบคุณทุกๆท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับวันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระวชิรสิกขาการนะครับหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดสระแก้วท่านก็ลงมาต้อนรับนะครับทางคณะเจ้าภาพด้วยตัวของท่านเองเลยเนื่องจากวันนี้ท่านว่างเว้นจากภารกิจนะครับวันไหนถ้าท่านว่างหลวงพ่อท่านก็จะลงมานะครับมาดูแลเด็กๆในช่วงการรับประทานอาหารในแต่ละมื้อนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยของหลวงพ่อนะครับก็ รักลูกๆทุกคนเปลี่ยนรสชาติเปลี่ยนบรรยากาศในการรับประทานนะครับ วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณสำหรับทางคณะทุกๆท่านเลยนะครับที่เมตตาหลวงพ่อเจ้าวาดวัดหัวกระบือนะครับหลวงพ่อพระครูวิบูลย์พัฒนกิจท่านจะมาเลี้ยงพวกเราทุกเดือนนะครับเป็นสัปดาห์วันจันทร์สิ้นเดือนนะครับสัปดาห์สุดท้าย ของเดือนนะครับแต่เป็นวันจันทร์นะครับจะตรงวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ล่ะนะครับแต่เป็นสัปดาห์สุดท้ายวันจันทร์นะครับ ส่วน คุณพ่อฉลองนะครับแล้วก็คุณแม่พันทองลิ้มเรืองโรจน์ท่านก็จะมาเลี้ยงไอศครีมนะครับมาเลี้ยงไอศครีมประจำเลยต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับตอนนี้เด็กๆก็ทยอยรับอาหารช่วงแรกนี้เป็นเด็กเล็กๆนะครับเป็นเด็กอนุบาลผู้หญิงนะครับปนในระดับระดับชั้นประถมต้นบางส่วนนะครับก็จะมีขนมนะครับแต่เจ้าภาพท่านมีความประสงค์อยากจะแจกให้กับเด็กเล็กๆนะครับ ครับทุกหม้อจะเหมือนกันหมดทุกหม้อนะครับ วันนี้ก็มีจืดมีเผ็ดนะครับก็จะเป็น แนวต้มซุป นะครับ ต้มซุปมะนาวดองนะครับใส่ฟักนะครับ ตอนนี้แอปเปิลหมดแล้วนะครับไม่เป็นไรเด็กๆมารับข้าวแล้วก็เดินตรงไปรับกับข้าวได้เลยนะครับกระจายไปให้ครบทั้งสี่หม้อนะครับแปดแถว ครับ แล้วก็มีไอศครีมด้วยนะทางเจ้าภาพท่านก็ทยอยตักให้เลยนะฮะถ้าตักได้หนูก็มาต่อรับไอศครีมเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับแต่ว่าใครยังเอ่อยังไม่อยากต่อแถวยาวนะครับก็ไป นั่งรับประทานข้าวก่อน นะแล้วเดี๋ยวค่อยออกมา รับไอศครีมทีหลังก็ได้นะครับ ให้คนละสามชิ้นได้เลยนะครับสำหรับในตัวน่องไก่นะครับหรือว่าปีกบนไก่นะครับพวกเราจะเด็กๆก็จะเรียกเป็น น่องเล็กนะจริงๆมันเป็นส่วนของปีกไก่ด้านบนสุดนะครับ ที่ติดกับลำตัวเขา เรียกปีกบนนะครับ ปีกไก่ก็จะมีสาม แบ่งเป็นสามอย่างด้วยกันเวลาขายตามท้องตลาดนะครับ ก็จะมีปีกบนปีกกลางและก็ปลายปีกนะครับ แต่อย่างที่เรานำมาทอดกระเทียมครับและมันลักษณะเหมือนคล้ายๆน่องไก่พวกเราก็จะเรียกน่องไก่นะครับแต่ว่ามันจะชิ้นเล็กซึ่งวันนี้ก็จะแจกสามชิ้นเลย นะครับแล้วก็จะมีฟักชิ้นใหญ่ๆหนึ่งชิ้นนะครับ แต่ว่าตักเกินไปก็ไม่เป็นไรนะครับทำเผื่อไว้เยอะอยู่นะครับพอแน่นอนนะครับ
เอาให้อิ่มนะคะไม่ต้องเกรงใจ อันไหนที่เราชอบเราบอกเลย
ต้องขอบพระคุณนะครับสำหรับทาง คุณพ่อฉลองคุณแม่พันทองลิ้มเรืองโรจน์นะครับในวันพรุ่งนี้ท่านก็ได้สั่งไอศครีมนะเป็นไอศครีมวอลนะครับที่เด็กๆชื่นชอบนะฮะที่จะ เป็น ชนิดแท่งละสิบบาทที่เคลือบช็อกโกแลตนะครับก็สั่งประเภทนั้นเลยนะฮะในวันพรุ่งนี้มื้อเย็น มารับประทานได้เลยทางบริษัทวอได้ส่งมา confirm แล้วเรียบร้อยนะครับจำนวน หนึ่งพัน แท่งนะครับ วันพรุ่งนี้ตอนเย็นก็ มารับไอศกรีมได้เลยนะครับต้องขอบพระคุณทางคุณพ่อฉลองคุณแม่พันทองลิ้มเรืองโรจน์เป็นอย่างสูงเลยนะครับ แล้วก็ได้การประสาน
พอไหมครับ นะ อีกนิดนึง ใจ ไหนครับ นะครับ ไปรุ่นไหนครับ นิดเดียวครับ ครับ เยอะไหมครับตรงไหนไหมครับ ครับผม ครับ
น้อยไปก็ยืนก่อน น้อยก็รอก่อน ลูกตาบอกว่าข้าวจะพอไหม เยอะค่ะพอน้อยรอก่อน อะไรนะคะ เยอะค่ะถ้าไม่พอยืนก่อน หาเด็กผู้หญิงนะเดียวเอง ไข่ดาว น้องน้องไก่ ไก่สามต้องผักผักชิ้นเดียว เอาเยอะๆนะคะ
แล้วทานเสร็จเรียบร้อยก็สามารถเดินทางกลับหอพักได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากพวกเราอีกหนึ่งเรื่องความสะอาดนะครับบริเวณบนโต๊ะอาหารใต้โต๊ะนะครับที่จากที่เรารับประทานแล้วช่วยทำความสะอาดกัน นิดหนึ่งนะครับ จะได้สะอาดทางต่อไปมานั่งก็จะได้สะอาดนะครับ
ภาพน้องตักหน่อย
ลงอีกได้
เอาบ้างไหมลูกไม่เอา
สุขภาพแข็งแรงดูรักษาเทวดาคุ้มครองตัวทางตัวดำตัวใหญ่ๆ